ตุ้งเหน่งตุ้งเหน่งพี่จ๋าครัวคนยากและการพากย์ไปเรื่อยเปื่อยไม่ตรงกับคลิปของป้าโอกลับมาอีกแล้วจ้า กลับมาตอนใกล้จะสิ้นเดือนที่เหมือนใกล้จะสิ้นใจเต็มทีแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเปิดตู้เย็นไปคือตกใจมากนี่มันอวกาศหรือว่าอะไรทำไมมันดูเวิ้งว้างว่างเปล่าขนาดนั้นกันเล่าแต่เหมือนบุญเก่ายังเหลืออยู่อีกนิดหน่อยนะจ๊ะก็เลยไปค้นในช่องแช่แข็งแล้วก็เจอน้องน่องไก่สองน่องนี้จ้ะก็เลยจะเอามาทำกับข้าวให้ลุงอ้วนนะจ๊ะตอนแรกก็คิดว่าจะเอาไปทอดแต่ก็กลัวไขมันจะเกินไงก็เลยจะเอามาตุ๋นแทนในการตุ๋นนั้นซึ่งก็ต้องนานแล้วก็เปลืองแก๊สแล้วกับน่องไก่สองน่องฉันก็ไม่รู้ตัวเองว่าฉันจะทำไปเพื่ออะไรแต่ว่ามันก็ลงมือทำไปแล้วไงมันก็ต้องไปต่อไงทุกคนเครื่องปรุงก็ใส่ตามมีตามเกิดไปเลยนะจ๊ะเต้าจงเต้าเจี้ยวน้ำมันหอยน้ำตาลพริกไทยอะไรก็ใส่ลงไปชิมรสตามชอบนะจ๊ะแกชอบเค็มแกก็ใส่เต้าเจี้ยวเยอะๆถ้าแกชอบหวานแกก็ใส่น้ำตาลเยอะๆคือจะมาบังคับกะเกณฑ์ว่ามันต้องออกหวานออกเค็มเลยคือไม่ต้องจ้ะมึงชอบกินรสชาติไหนมึงใส่รสชาตินั้นจ้ะเพื่อนถ้าใครดูมาถึงตอนนี้แล้วก็คิดว่าเออกินสองคนแล้วก็แม่งมาคนละน่องแล้วพวกแกจะอิ่มไหมก็บอกตรงๆว่ามันก็ไม่อิ่มแต่เราก็ต้องไปกินอย่างอื่นต่อจ้ะคือชีวิตอะไม่ต้องไปยากแต่กับข้าวมันมีเท่านี้ก็ทำเท่านี้ไปก่อนกินไปก่อนใช่ไหมถ้าไม่อิ่มก็ไปกินขนมต่อจ้ะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องขนมขนมนะจ๊ะว่าจะเอามาจากไหนก็กินที่ร้านฉันนี่เองนะจ๊ะเพราะว่าฉันเป็นร้านขายขนมใช่ไหมฉันก็ทำขนมทุกวันแต่มันไม่มีคนมาซื้อจ้ะอีนี่ก็งงมากนะจ๊ะฉันเปิดร้านมาเพื่ออะไรเปิดร้านแปดโมงเช้าเรียงของกุกกักกุกกักกุกกักไม่มีใครมาเลยจ้ะนั่งไถโทรศัพท์ทั้งวันคือซื้อ Shopee จนของมาส่งทุกวันนะทุกคนแต่ว่าลูกค้าก็ยังไม่มีคืออันนี้ก็งงมากว่าชีวิตกูจะไปทางไหนต่อวะเนี่ยถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปฉันจะทำยังไงฉันก็เลยมีแผนในใจขึ้นมาแผนหนึ่งจ้ะฉันอาจจะเปิดรับออเดอร์นะไปรอบๆแล้วก็ไปส่งพี่ๆถึงหน้าบ้านจ้ะเพราะว่าฉันก็อยากจะออกไปเจอผู้เจอคนบ้างนะจ๊ะนั่งอยู่ร้านทุกวันไม่เจอใครเลยอ่ะเหมือนกับตื่นมาเพื่อเอาของมาตั้งเรียงแล้วก็ตอนเย็นก็เก็บของไปล้างแล้วก็เอาเก็บที่เดิมเช้าก็เอามาตั้งอีกอย่างเงี้ยวนลูปไปอ่ะเปิดร้านเพื่อล้างของเก็บอะทุกคนมันเหงานะถ้าใครคิดถึงการนะไม่ต้องมาซื้อก็ได้อะแกมาคุยกับฉันก็ได้ทุกวันนี้คือฉันจะน้ำลายบูดตายอยู่แล้วนะไม่ได้เจอใครเลยคือเพื่อนที่มีอยู่คนเดียวเนี่ยเพื่อนอ้นเนี่ยเพื่อนอ้นก็หนีไปอยู่โคราชแล้วก็ไม่ได้คุยกับเพื่อนอ้นเลยลูกค้าคนอื่นก็นานๆก็จะแวะมาเทียซึ่งมันก็เหงาไงเธอไม่คิดถึงกันบ้างเลยเหรอถามจริงดูน่ากินไหมลุงบอกว่าก็อร่อยอยู่นะโอ้ก็อร่อยอยู่แล้วล่ะ